ส่วนที่จังหวัดกระบี่นะครับได้มีการจัดงานเทศกาลสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าประจำถิ่นและก็งานหัตถกรรมจังหวัดกระบี่ครับ บรรยากาศเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาครับทางด้านของนายอังกูลศรีลาเทวกูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนางสิรินทิพย์ศรีลาเทวกูลประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกระบี่ได้เป็นประธานในการเปิดงานเทศกาลสืบสานอนุรักษ์งานศิลป์ผ้าถิ่นและก็งานหัตถกรรมจังหวัดกระบี่โดยงานนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นภายใต้โครงการสืบสานอนุรักษ์งานศิลป์ผ้าถิ่น และก็งานหัตถกรรมจังหวัดกระบี่โดยทางด้านของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกระบี่และชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกระบี่ได้มีการจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 27-29 มิถุนายนที่ผ่านมาครับจัดขึ้นกันที่บริเวณถนนคนเดินหลังศูนย์การค้าโวกกระบี่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่ครับ
งานนี้ค่ะก็จะเป็นการส่งเสริมแล้วก็สืบสานอนุรักษ์งานศิลป์และงานหัตถกรรมของจังหวัดกระบี่ให้ได้มีการพัฒนายกระดับให้มีคุณภาพมาตรฐาน และยังเป็นการเพิ่มช่องทางทางด้านการตลาด เพิ่มรายได้ให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้า เครื่องแต่งกายนักออกแบบ แล้วก็ช่างตัดเย็บชุดผ้าไทย และยังเป็นการประชาสัมพันธ์เรื่องของการส่งเสริมการใช้และการสวมใส่ผ้าไทยให้สนุก ผ้าประจำถิ่น และงานหัตถกรรมจังหวัดกระบี่ เพื่อนำไปสู่การเป็นกระบี่ซอฟต์พาวเวอร์ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้นค่ะ
เนี่ยอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็จะมีเหล่านายแบบนางแบบนะครับหลากหลายรุ่นนะครับได้มีการเดินแฟชั่นโชว์นะครับเนี่ยก็มีการตัดเย็บนะครับผ้าเนี่ยก็สวมใส่กันได้แบบเขาเรียกว่าทุกวัยเลยทีเดียวคุณวรวรรณเนี่ยคุณก็สามารถที่จะใส่มาอ่านข่าวใส่ไปทำงานหรือว่าใส่ไปเดินทะเลได้ด้วยเห็นไหมชิลๆเนี่ยสวยมากเลยทีเดียวนะครับน้องๆเนี่ยก็มีการ
ร่วมกันเดินค่ะ ค่ะ เพราะว่ามี หลายแบบหลายรูปทรงค่ะ
สีสันก็สดใสนะครับในเราจะบอกว่าใส่ผ้าไทยแล้วดูแบบสูงวัยเนี่ยไม่จริงนะเดี๋ยวนี้เนี่ยก็มีการประยุกต์นะครับเพื่อที่จะให้เกิดก็เรียกว่า
ค่ะไม่จริงใช่ค่ะ
ความทันสมัยแล้วก็ดูเนี่ยสวยสบายเนี่ยมากยิ่งขึ้นเนี่ยท่านผู้ว่ากับทางด้านของท่านนายกเหล่ากาชาดก็ได้มีการสวมใส่ชุดผ้าไทยลายพื้นเมืองของจังหวัดกระบี่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็
อยู่จังหวัดไหนก็สามารถที่จะร่วมสนับสนุนอัตลักษณ์ของจังหวัดนั้นได้หรือถ้ามาเที่ยวและอยากจะซื้อไว้เป็นที่ระลึกไว้ใส่ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ